สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาขอนำเสนอกับเรือประจัญบาน ยู เอส เอส วอชิงตัน ยู เอส เอส วอชิงตัน เป็นเรือประจัญบานชั้นนอร์ทแคโรไลนา มีขนาดเล็กกว่า ยู เอส เอส นอร์ทแคโรไลนา เล็กน้อย เรือถูกต่อที่อู่ต่อเรือฟิลา เมื่อปี หนึ่งเก้าสามแปด และนำไปใช้เมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ปี หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง ในปี หนึ่งเก้าสี่สอง เรือได้นำมาใช้ในมหาสมุทรแอตแลนติก วอชิงตันได้เข้าร่วมกับกองเรือดิวิชั่นที่ หก ซึ่งเป็นกองเรือที่อยู่ในยุโรปที่มีจุดมุ่งหมายไปสนับสนุนกองเรืออังกฤษ จากสาเหตุที่เรือประจัญบานเทียพิสของเยอรมันออกจากท่าเรือแล้วมุ่งหน้ามาที่เกาะมาดากัสการ์ซึ่งเป็นของอังกฤษ และในวันที่ เจ็ด มิถุนายน พระเจ้าจอร์จที่ หก ก็ได้เสด็จเยี่ยมชมเรือ ยู เอส เอส วอชิงตันอีกด้วย หลังจากนั้นเรือยังคงอยู่ในมหาสมุทรแอตแลนติกร่วมกับกองเรือผสมอังกฤษสหรัฐ เพื่อทำการครอบคลุมพื้นที่ทางทะเลจากการคุกคามของเยอรมัน ในช่วงสงครามแปซิฟิก วอชิงตันพร้อมกับเรือพิฆาตอีกสามลำ ได้เข้าร่วมในยุทธนาวีที่กัวดาคาแนล ซึ่งเรือมีหน้าที่คุ้มกันขบวนเรือ เพื่อไปเอาสัมภาระบางส่วนที่จำเป็นต้องใช้ในสงครามที่หมู่เกาะโซโลมอน เมื่อมองในขณะนี้ดูเหมือนว่าสหรัฐอาจไปไม่รอด เว้นแต่ ยู เอส Enterprise ที่ยังคงใช้งานได้อยู่ ในช่วงดึก ญี่ปุ่นได้ลอบส่งเรือขนส่งทหารกว่า สิบเอ็ด ลำ ขึ้นไปยังชายฝั่งแอนเดอร์สัน ที่เกาะโซโลมอน รวมถึงเรือรบหนัก มาเพื่อโจมตีสหรัฐ ในช่วงของวันที่ สิบสองถึงสิบสาม พฤศจิกายน ยู เอส เอส วอชิงตัน และ ยู เอส เอส เซาท์ดาโกตา ได้รับรายงานถึงการโจมตีของญี่ปุ่น จึงเข้าไปช่วยสหรัฐ วอชิงตันก็เปิดฉากยิงใส่เรือพิฆาตเซนได ต่อจากนั้นก็ยิงใส่เรือพิฆาตชิคินามิ แต่พลาดหมดเลย ส่วน ยู เอส เอส เซาท์ดาโกตาไม่กล้าเข้าไปในบริเวณนั้น เพราะกลัวถูกลูกกระสุนปืนใหญ่จากวอชิงตันพลาดมาโดน เรือพิฆาตทั้งสี่ลำของสหรัฐถูกตอร์ปิโดจนทำให้เรือเสียหายเพียงพอที่จะไม่สามารถทำการรบได้ และเรือพิฆาตวอล์กจมต่อหน้า ยู เอส เอส วอชิงตัน หลังจากนั้น วอชิงตันจึงเข้าไปช่วยเหลือผู้รอดชีวิตที่ลอยคออยู่ในทะเล จนมาถึงตอนสำคัญที่วอชิงตันจะปะทะกับคิริชิมะ ซึ่งเป็นเรือประจัญบานทั้งคู่ แต่ ยู เอส เอส เซาท์ดาโกตา ได้ทำการยิงใส่คิริชิมะก่อน ซึ่งไม่มีเรดาร์ในการชี้เป้า แต่ใช้เซิร์ฟไลท์ในการชี้เป้า ซึ่งส่งผลให้คิริชิมะเสียหายหนัก เมื่อวอชิงตันเล่นมาพบเข้าพอดี จึงทำให้วอชิงตันยิงใส่ ซึ่งใช้เวลาเพียงแค่เจ็ดนาที สามารถทำให้คิริชิมะจมลงได้ ต่อจากนั้นเรือพิฆาตของญี่ปุ่นก็เล่นมาพอดี ส่งผลให้เรือเซาท์ดาโกตาซึ่งอยู่ใกล้กับเรือพิฆาต โดนตอร์ปิโดและกระสุนปืนใหญ่ ทำให้เรือเสียหายหนัก แต่วอชิงตันไม่ได้ถูกยิง จนถึงตอนเช้า วอชิงตันเพิ่งได้เห็นเซาท์ดาโกตาพร้อมกับควันไฟที่ลอยอยู่ทั่วฟ้า ก่อนที่จะนำกลับไปซ่อม หลังจากนั้นเรือก็ได้นำไปปฏิบัติงานตามหมู่เกาะแถบแปซิฟิก และในปี หนึ่งเก้าสี่ห้า เรือได้ไปถึงอิโวจิมะ ซึ่งทำหน้าที่ยิงถล่มตามจุดสำคัญ เช่น ปืนต่อสู้อากาศยาน ป้อมปราการ เป็นต้น วอชิงตันได้ถูกยิงจากปืนใหญ่ของญี่ปุ่น ทำให้เสียหายหนัก จนต้องนำกลับไปซ่อมแซมที่ฐานทัพเรือพูเจ็ต เมื่อสงครามยุติ เรือก็ได้นำไปแยกเป็นเศษเหล็ก ซึ่งเป็นการปิดฉากตำนานเรือประจัญบานลำเดียวในสงครามที่สามารถทำลายเรือประจัญบานของฝั่งตรงข้ามได้ ลักษณะจำเพาะ ขนาดระวางขับน้ำ สามหมื่นหกพัน ตัน ความยาว สองร้อยยี่สิบสอง เมตร ความกว้าง สามสิบสาม เมตร กินน้ำลึก สิบสอง เมตร บรรจุทหาร หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ นาย ความเร็วเต็มที่ ยี่สิบแปด นอต อาวุธประจำเรือ ปืนใหญ่ขนาด สี่ร้อยสิบ มม สามป้อม ป้อมละสามกระบอก ปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยสามสิบ มม จำนวน ยี่สิบ กระบอก ปืนต่อสู้อากาศยานขนาด ยี่สิบ มม จำนวน สิบหก กระบอก ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับ ยู เอส เอส วอชิงตัน นะครับ ซึ่งถ้าส่วนไหนผิดนะครับ หรือมีไม่ครบนะครับ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ สำหรับคลิปหน้านะครับ จะเป็นอะไรนะครับ ก็ต้องฝากติดตามด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ ถ้าอยากติดตามคลิปต่อไปก็ฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงแค่นี้นะครับ